ประเด็น V T R S ของเราดีกว่านะครับผมมาพูดถึงรถคันนี้เนี่ยไม่พูดไม่ได้เลยเรื่องฟีเจอร์นะครับผมหลายๆท่านอ่าโอเคแหละ
V T R S ของเรา
V T R S ออกมาเขาเรียกว่าในในใน launch product ของโลกเนี่ยออกมาสักพักหนึ่งละแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับด้วยเทคโนโลยีด้วยอะไรต่างๆในหลาย
ครับ
ๆ ท่านอาจจะแบบเพิ่งมาเจอ หรือว่าเห็นว่าเอ้ยคว้าแชมป์มาเนี่ยมันมีฟีเจอร์หรือมีรายละเอียดอะไรต่างๆ
อืม
บ้างอ่ะเราพาไปดูกันนี่
อ่ะไปดูกันมีอะไรบ้างฮะ
อันดับแรกเลยไม่พูดไม่ได้คาร์บอนไฟเบอร์นะครับผมรถรถคันนี้เนี่ย V T R S นะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าเขาปรับพัฒนาคาร์บอน
ครับ
Colnago ใช้คำว่า Colnago บอกเลยว่าเป็นคาร์บอน New Type
อ่า New Type แปลว่าแบบ generate แบบรูปแบบใหม่เลย
อ่านะครับผม รูปแบบใหม่เลยนะครับผมไม่พอนะครับผมไหนๆมันเป็น V T R S มันต้องเด่น สาม อย่างขึ้นมาเลยนะครับ Type แรกก็คือวัสดุรูปแบบใหม่ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นี่แหละคาร์บอนไฟเบอร์ก็คือง่ายๆ วัสดุที่เลือกใช้ทำรถซุปเปอร์คาร์
อ่าฮะ
อ่าหรือว่าเป็น part ต่างๆ ในเรื่องของ aerodynamic ความเบาหรือความ stiff ต่างๆ หรือรถรถ
ความแข็งแรงด้วยสิอย่างเงี้ย
ใช่แล้วครับ แล้วก็อ่าเป็นรถที่ใช้เป็นรถในการแข่งขัน วัสดุที่เลือกใช้ในเกรดแข่งขันที่สูงที่สุด
ครับ อ๋อ
ณในโลกปัจจุบันใช่ไหมครับสิทธิ์อันนี้โดยตามหลัก
ใช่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 ครับ
นะครับทุกค่ายทุกแบรนด์ก็จะเป็นอ่าแต่ว่า Colnago เนี่ยเขาก็จะเป็น signature ของเขา
อืม
นะครับโดยที่ Colnago บอกเลยว่าถ้าเป็น New Type เนี่ยแสดงว่าอ่าคาร์บอนแบบเดิมๆ อาจจะไม่ได้ feeling นี้แล้วนะครับมันก็เลยมาส่งผลถึง geometry นะครับซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงช่วงช่วงที่ สอง จะเป็นของช่างสิทธิ์
ครับ
อ่าในการที่จะมาแนะนำ geometry องศาต่างๆนะครับผมน่าจะเป็นของโพกชาเนี่ยแหละ
ใช่ใช่มาดูว่าโพกาชาเฟรมที่โพกาชาใช้มันมีอะไรยังไงบ้างสัดส่วนเป็นยังไงบ้างนะครับ
นะ มันมีอะไรยังไงบ้างนะครับผมแบบระยะต่างๆนะครับผมเขาจะแม่นมากๆนะครับสิ่งก็จะแม่นมากๆ
ใช่ใช่
สาม อีกสิ่งหนึ่งก็คือ วี ทรี เนี่ย ทรี สุดไอเลข สาม สุดท้ายก็คือ feeling แน่นอน
ครับ
อ่ารถคันนี้นะครับ Colnago บอกเลยว่ารวมความ aerodynamic แต่ขี่สบาย
ครับ
นะครับผมการันตีด้วยผลงานต่างๆมากมายอยู่แล้ว
จริงๆในคลิปตอนต้นนะครับเอ่อที่โพกาชาเขาให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาจะพูดบ่อยมากว่า
ครับผม อ่า
super comfort
ใช่ Super Comfort
super comfort จะพูดอยู่คำเดียว
ใช่ใช่นะครับผมพอบอกเขาก็บอกว่ารถคันนี้มันขี่สบาย
super good super good comfort อะไรเงี้ย
อ่าใช่ครับผมเพราะว่าเพราะว่าเขาจะบอกว่าเหมือนกับว่ารถคันนี้มันขี่สบาย เพราะว่าพอในการแข่งขันหนึ่งแข่งขันเนี่ย
มันหลายร้อยโลเนาะ
มันหลายร้อยโล แล้วมันไม่ใช่หลายร้อยโลแล้วแมตช์แมตช์เดียวจบ มัน
ครับ
มันสิบยี่สิบ stage
ใช่
นะครับ แล้วทุกเส้นทางก็มีทุกรูปแบบเป็นทางแฟลชบ้างทาง hilly บ้างหรือเป็น mountain ไปเลย
อืม
มันต้องครบมันต้องเร็วนะครับผมแล้วก็ต้องอ่าเขาเรียกว่า
ใช่
protect หรือป้องแบบเขาเรียกว่าให้นักปั่นสบายที่สุด แล้วก็comfort ที่สุดอย่างที่สิทธิ์บอกเมื่อกี้เลย อ่ะแน่นอนนะครับผมเกรดตัวนี้คาร์บอนเดี๋ยวเรามาเจาะทีละประเด็นกัน